รอสามวิรอสามวิรอสามวิค่อยๆค่อย ได้ผมใส่คีย์ที่6พีผมจะออกบูธชนะเลนเท่านั้นผมจะไม่สนเอ้ยเชียร์ไม่ได้ว่ะน้องตานี้ออกบูธเกาะไม่ได้ว่ะเจออลิบคือเพนเพนไม่เท่าไหร่กวอลิบมีร้านสักแนะนำไหมครับโลนวูฟสตูดิโอลองดูผมสักกันร้านนี้ครับโลนวูฟสตูดิโอ ในไทยโอ้ยผมลืมเก็บสกิลสองไวลาวะโดนรัไปหมร้อยว่าแล้วต้องเก็บสกิลสองไวรัสวะนี่ยวค่อยไปเอาคืนมันปามจบไหนวะน้องยังไม่รู้เลยปามจบไหน ยังสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวรอเแบลบซี่รอมีคงมีของโอเคจบล่างัไปครับถ้ากินนี้ <a> ถ้ากินนี้ <but> ผิวนะ enemy, <Yeah. S 1> จบล่าง โดนลอยแล้วสามนาทีสี่สิบแปดเฮ้ยเอาถึงตายเลยอ่ะน้องไปครับไม่ทันละเอาของเดียวจบล่างจบบน ความจำเป็นต้องต้องท mm ิ hmm. <Pur fled. S 2> uh ้งอ้อยนะครับช่วยหน่อยน้องช่วยหน่อยนองไปครับยนติแล้วครับบวกได้ วิ่งไปหาเทนกันวิ่งไปฟ้องพ่อก่อนไอ้เหี้ยพ่อมันทำหนูโป้สกินไหนแรงสุดครับสกินหุ่นยนต์แรงสุดครับสกินนี้ผิวสุดสกินนีสกิลออกไป ล้าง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 ข้อเสียของอิจิโก้มันคือมันใช้ในแข่งไม่ได้เว้ยเนาะถ้ากินอิจิโกะถ้ากินที่เป็นการ์ตูนมาจากการ์ตูนมันใช้ในแข่งไม่ได้ตายปวะเนี่ยลิเลียมรู้มากปอนเนี่ย ถ้าลิเลียมันรู้มากกูตายแล้วโอ้ยเฮียลิเลียมันรู้มากหรอเฮียนี่สิรู้มากโคสกินการ์ตูนอะใช้ที่มาที่แบบเป็นตัวการ์ตูนอะใช้ในแข่งไม่ได้ทุกสกินเลยไอไอลิปาโลมาก็ใช้ในแข่งไม่ได้เไปไ e ยืน for a worthy opponent มันติดเรื่องลิขสิทธิ์อะไอสกินการ์ตูนเห <the> มือนเขาซื้อมาเหมือนเขาซื้อมาซื้อลิขสิทธิ์มาขายขายสกินเฉยๆแต่แบบไม่ได้ซื้อมาแบบให้ใช้ในแข่งอะประมาณนั้นนะมันก็เลยติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวรอดักคาเฟ่ตรงนี้มันจะเดินโง่้เพราะว่

's ones part where no one the where ถ้าเพ็นใส่สุดแล้วเราสู้ได้มันเบิร์ดเราไม่ลงข <year> องมันน่าะยังไม่เยอะของมันไม่ได้เย <throw more S 1> อะขนาดตัดคีบแบบกับเก่าไปเลยสิครับ แล้วก็ไปออครับแค่นั้นแหละแมปสวยนะเว็บสวยออกทอยไปสองเวทดึงกันดึงกันส่วนได้อยู่ห้าวีมีอันนี้ มีแข่งมีอันติีรอ,อส่วนได้อยู่เฮ้ยผมก็เคยแพ้เลนครับยัง <c oughs> เดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่กิวนี้นะ <c oughs> กิวดีเอ็มเนี่ยของแซนเซอร์เดี๋ยวเข้ากิวเลย <Ever. S 2> ช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อเทนจ๋าไม่มีนิติจ้ารอสามวิรอสามวิรอสามวิค่อยค่อยคาย ต่อรออันตนะเื่อกสามวีนี่คือรออันตินะติยังไม่ขึ้นผมเป็นคนที่ชอบเล่นริโปแล้วกดอันติกดอันติเอ่อตีออบเจกต์นะ มันันติ่งกูดาวไปติ๊กเกอร์วรับไม่รู้เหมือนครับว่าได้มาจากไหนผมไม่ได้สนใจเลยไออิสรลลิวเขาเป็นคนใส่สติ๊กเกอร์นี้ให้ไม่รู้น่าจะแจกมาจากกิจกรรมแล้วกิจกรรมอันนี้เหรอน่าจะสักกิจกรรมหนึ่งครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

เวลาแข่งใช้มือถือของพี่กาลินาเข้ากิวด้วยได้ไหมต้องไปขอพี่แสนนะครับผมผมก็ขอพี่แสนเหมือนกัน <laughs> ขอพี่แสนเหมือนกันครับผมก็ไม่ได้แบบเป็นเจ้าของกิวนะกิวผมผมออกมาแล้วอะดูพลังแฝงหน่อยครับได้ครับผมใช้รถคูเดลันติเดวิลแล้วก็รถคูเดลันติเดวิลบวกแข่งรถคูเดลันตินะอย่างนั้นวันนี้เราก็ได้คลิปแล้วนะครับปปริปเปิลวิก